โอ้โหย
Chain Killer.
What the fuck สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาเอ่อรีวิวเอ่อเจ้าปืนนี้นะครับ อ่า นะครับ LuGer P ศูนย์ แปด นะครับ อ่า เป็นปืนที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟไทยนะครับ อ่า นี่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวดูค่า stat ของมันกันเลยนะครับ อ่า power เอ่อ ความแรงของมันนะครับ อยู่ที่เอ่อสี่สิบสาม นะครับ พลังโจมตีของมัน เอ่อ fire rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า M speed เอ่อ น้ำหนักของเจ้าปืนนะ ยิ่งยิ่งเยอะยิ่งเบานะ อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ accuracy ก็คือความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ เอ่อ อันนี้ <laughs> ช่างมันนะ ผมไม่รู้นะครับ เอ่อ กระสุนของมัน เอ่อ จะมี เอ่อ สามสิบ กว่านัดนะครับ เอ่อ แม็กหนึ่งนะครับ แม็กหนึ่งมีแปดนัดนะครับ อ่า ถ้ารวมทั้งหมดมีอยู่ สามสิบ กว่านัดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นปืน เอ่อ แต่เทียบกับลูกโม่ดีกว่า ไพทอน นี่ power อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ เอ่อ สี่สิบสาม ก็ หายไปประมาณ เอ่อ ประมาณ เอ่อ ประมาณ สี่หน่วยนะครับ นะครับ เดี๋ยว ดูดิว่าใครปืน เอ่อ ใครแม่นยำกว่า เนี่ย accuracy แปดสิบสี่ แปดสิบห้า อ่า ปืนนี้ เออ มีความแม่นยำกว่า หนึ่งหน่วยนะครับ แม่นยำกว่าลูกโม่หนึ่งหน่วยนะครับ เดี๋ยวดูที่น้ำหนักใครเบากว่า เอ่อ M speed อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ อันนี้ก็ แปดสิบเก้า เอ่อ ปืนนี้เออจะเบากว่าลูกโม่ไพทอนนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราเออไปเล่นกันดีกว่าว่า เอ่อ เจ้าปืนเป็นยังไงนะครับ ลักษณะตัวปืนนะครับ จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ นี่มีเลเซอร์ด้วยนะครับ เอ่อ มันไม่สามารถซูมได้นะครับ แต่มันแลกมาด้วยเออเลเซอร์นะครับ เนี่ยคลิกขวาไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ากดตัว B นะครับ เอ่อ มันจะมีเอ่อ มันจะสามารถเปิดปิดเลเซอร์ได้ด้วยนะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นปืนเอ่อที่เบากว่าลูกโม่นะครับ อะไรสัตว์ไปครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันดีกว่านะครับ หาห้องมานานมากเลยครับ ด่านพวกไม่ค่อยมีนะครับ ไอ้ไอ้ไอ้ <laughs> ก็ทำไมฝั่งนู้นมียศน้อยๆอะไรวะ ตามลำเหี้ยเลย เฮ้ย โอ้โห หัวแตก หัวแตกสองตัวเลย <laughs> เฮ้ย สามตัว สามตัว เฮ้ย ยิงตัวได้ซะงั้น เอ่อกระสุนนี้นะครับ เอ่อกระสุนมันน้อยมากๆเลยนะครับ แต่มัน มันปืนนี้เออมันจะลั่นลั่นเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าลั่นเร็วเกินไปเออมันจะรวนนะครับ แล้วก็กระสุนจะหมดหมดเร็วด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นปืนที่แม่นยำมากๆเลยนะครับ ยิงตรงไหนโดนตรงนั้นครับ แน่นอนครับ แต่มันกระสุนมันน้อยมาก <laughs> จ๊เอ๋จ๊เอ๋ เอ้า <laughs> โดนระเบิดตัวเอง นี่เดี๋ยวเวลาโยน <laughs> ทำไมมันโยนตรงกลางวะ <laughs> เดี๋ยวลองปิดเลเซอร์ดูดีกว่าโอเค เอ้ยเอ้ยว่าวยิงว่าว แปะ แปะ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  อะไรวะแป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 ะ โอ้ย อย่ามีสิเพื่อน <laughs> เฮ้ยอย่าบังดิเออ กูออกเองก็ได้ให้เกียรติ แอบแอบแอบตรงเนี้ยแอบตรงเนี้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด เอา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  แปะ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  แอะตายเลย <laughs> เดี๋ยว ต้องกดทีละแม็กนะแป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 ะอ่าถ้ากดค้างไว้มันจะไม่ยิงต่อเนื่องนะครับ อ่าให้เราเออกดย้ำๆนะครับ เออกูไม่ได้ยิงเล่นเลยกระสุนหมดเร็วชิบหายเลย แปะแปะอ้าวกระพริบอยู่จะเกียร์ยิงทำไม <laughs> ไปลูกไปลูกไปลูกเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันเกิด เฮ้ยเฮ้ยนาย
Double kill.
<laughs> เอ้า <laughs> ไปแล้ว อุ้ยเคียวเคียวเคียว เออถ้าใครอยากให้ผมเล่นเคียวก็สามารถเออ เออ สอบถามเออ inbox ทางเฟซได้เลยนะครับ ผมอยากเล่นเคียวมากเลยตอนนี้ ไอ้ยาก็สุดเม็ดแล้วน้องเบา ฮึฮึมาพือน้องเบาล้วง <laughs> เอ้ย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  <laughs> บอกเขาไม่ให้เล่นมีดกูอยากเล่นมีดเลย <laughs> เอาตาย ไปเลยไปเลย <laughs> ก็ปืนน้อยจิมจิมปืนเนี้ย น้อยมากๆแปะแปะแปะ อะไรวะ มาดิ <laughs> ขนาดนี้ยังยิงไม่โดนเลย โอ้กูอยากมาระเบิดไม่เข้าด้วย หายความกากระดับความกาก อุ้ยเกี้ยวเกี้ยว <laughs> หัวแต เฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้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 ว มาอย่างวะมาอย่างวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา เอา เอาหลุดหมดเลยทำไมวะ เอา เอา What the fuck เข้าไปเลย โอ้ยแมทคิวแมทคิว เอายันแล้วกู แปะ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 
Chain killer.
<laughs> ตาย เร็วเพื่อนต้องใช้เล่นหน่อยสิ ฮะเพื่อน อยู่ไหนกันหมดอ่ะ โอ้ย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 อ้วนอ้วนอ้วนกูตายกับพวก
Helmet protection.
<laughs> ตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวเราเลยเราเลยเราเลยเอาเลยไอ้แซ่บ เอาเลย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 เอา มามาเดี๋ยวปิดท้ายเองปิดเกมเองปิดเกมเองเอา เดี๋ยวปิดเกมเอง ปิดเองกูปิดเอง <laughs> อ่าสำหรับอ่าทุกคนที่เอ่อชมดูคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ชมคลิปนี้เอ่อถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ก็ คนที่ไม่ชอบก็กดไลค์กด subscribe นะครับ <laughs> เออผมก็ขอลาไปตัวก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ